ศึกสายเลือดสราชอาณาจักรเทเลอร์แคตเทอรอล โดยล่าสุดนั้นแจ็ค แคตเทอรอลได้ออกมาเปิดเผยว่าทางฝั่งจอช เทเลอร์เองที่เป็นผู้ยืนยันว่าพวกเขาจะ rematch กันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเทเลอร์ออกมาพูดว่าเขาจะย้ายขึ้นไปชกที่รุ่นเวลเทอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ เพื่อที่จะได้วัดหมัดกับทางเทอร์เรนซ์คอฟอร์ด แต่ล่าสุดก็มีรายงานว่าการชก rematch ของเทเลอร์แคตเทอรอลจะเกิดขึ้นที่พิกัด catchweight ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ แต่จากข้อมูลของแคตเทอรอลในตอนนี้กลับเป็นทางจอช เทเลอร์ที่เขาต้องการชกที่พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ แม้ว่าทางแคตเทอรอลเขาจะอายุน้อยกว่าเทเลอร์ถึง สาม ปี เขาเองก็เต็มใจที่จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก catchweight ที่ทางฝั่งเทเลอร์ต้องการ คือพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นั่นเอง